เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย มงคลธรรมนำชีวิตข้อที่ ยี่สิบเก้า ความว่า สมณานัญจะดัสนัง การเห็นสมณะ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย คำว่าสมณะแปลว่าผู้สงบ คือสงบกาย สงบวาจา และสงบใจ ได้แก่กายไม่คะนอง วาจาไม่คะนอง และใจไม่คะนอง รวมแล้วสมณะมีลักษณะที่เด่นอยู่สี่ประการด้วยกันคือ สมณะไม่ทำอันตรายแก่ใคร สมณะไม่เห็นแก่ลาภหรืออามิส สมณะต้องบำเพ็ญสมณธรรม สมณะต้องบำเพ็ญตบะธรรม ดังนั้นจึงวินิจฉัยได้เลยว่า เมื่อเห็นสมณะเมาสุราอาละวาด เมายาบ้าเล่นการพนันไล่ฆ่าคนก็ไม่ใช่สมณะจริง เป็นคนปลอมบวช ถ้าจะนุ่งห่มเครื่องหมายก็คือ คือผ้าจีวรอยู่ตามร่างกายนั่นเอง พูดง่ายๆคือไม่ใช่พระ เห็นสมณะหรือพระปรากฏอยู่ตามแหล่งชุมชน ตามที่ประชาชนพลุกพล่าน หรือแม้กระทั่งอยู่ที่หัวไร่ปลายนา ตามเพิงนา ทำท่าที่ดูสงบเสงี่ยม ก็อย่าพึงเข้าใจว่าสมณะแท้ ส่วนมากสมณะแท้ก็จะไม่มีพฤติกรรมเช่นนั้น อาจเป็นพวกมิจฉาชีพ หาวิธีการหลอกลวงชาวบ้าน ต้มตุ๋นชาวบ้านผู้โลภมากก็เป็นได้ ขอให้สังวรระวังให้มาก ในยุคปัจจุบันนี้ก็ยิ่งมีมากขึ้น ขอให้สำรวมระวังให้ดี อีกประการหนึ่ง ความแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ชิงบริษัทบริวารหรือช่วงชิงศาสนิกต่างๆ หรือศาสนิกต่างศาสนา อาจมีนโยบายเพื่อทำลายศรัทธาของศาสนิกในศาสนานั้นๆ เพื่อผลประโยชน์ของตนเองซึ่งเกี่ยวโยงไปถึงการเมือง โดยให้เกิดภาพลักษณ์ลบในทางเสื่อมเสีย จึงต้องใช้วิธีหลายรูปแบบ ก็ควรให้ทุกคนระวังสังเกตไปด้วย การเห็นสามทาง เห็นด้วยตา เรียกว่าพบเห็น เห็นด้วยใจ เรียกว่าคิดเห็น เห็นด้วยปัญญา เรียกว่ารู้เห็น พบเห็น คิดเห็น รู้เห็น เห็นการเห็นสมณะย่อมเห็นได้ในสามทางดังที่กล่าวมานี้ คำว่าสมณะอีกนัยยะหนึ่งก็มีความหมายได้สองสถานคือ สมณะบุคคล หมายถึงที่เป็นตัวตนที่เป็นหญิงเป็นชาย สมณธรรมหมายถึงคุณความดีที่มีอยู่ในสมณบุคคล การเห็นสมณะนั้นเป็นมงคลทั้งหมดหรือ ข้อนี้ก็ไม่แน่นอนเสมอไป ต้องขึ้นอยู่กับบุคคลทั้งสองฝ่ายคือ สมณบุคคล ก็เป็นสมณะจริงๆที่มีคุณธรรมภายในตัวด้วย ผู้เห็นต้องมีความดีและมีสัมมาทิฏฐิอยู่ในตัวด้วย ตัวอย่างนายพรานชื่อโกกะ เห็นพระภิกษุผู้มีศีลเวลาออกล่าสัตว์ก็เกิดความเสียใจ เพราะถือว่าสมณะเป็นตัวตัวกาลกินี หากินไม่ได้ดังใจคิด เจอครั้งที่สามถึงกับปล่อยสุนัขหลายตัวให้กัดพระ และใช้หอกทิ่มแทง เมื่อพระหนีตายขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ สุดท้ายตัวเองกลับถูกสุนัขกัดตาย เมื่อจีวรพระ ตกลงมาคลุมร่าง เข้า ในที่ข้อที่ว่า ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว อีกเรื่องหนึ่ง อุปติสสมานพ ได้เห็นพระอัสสชิเถระเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ มีอินทรีย์ผุดผ่อง สำรวมระวังด้วยดี น่าเลื่อมใสเดินตามหลังไปห่างๆและสุดท้ายได้ปรนนิบัติพระเถระด้วยภัตตาหารและน้ำดื่ม ได้ฟังหัวใจพระพุทธศาสนาที่พระเถระแสดงให้ฟัง จนได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน เมื่อได้อุปสมบทแล้วก็ได้เป็นคู่อัครสาวก ของพระพุทธเจ้านามว่าพระสารีบุตร นี้เรียกว่าได้เห็นสมณะแบบครบวงจร คือได้พบเห็นได้คิดเห็นและได้รู้เห็น เช่นเดียวกับนางจุลสุภัทธา ก็ได้เห็นสมณะแบบครบวงจรเช่นเดียวกันกับอุปติสสมานพ เช่นที่กล่าวมาเป็นคาถาว่า อินทรีย์ท่านสงบ น้ำใจท่านสงบ ถ้ายืนเดินเรียบร้อย ในตาทอดลงพูดพอประมาณกายสะอาด วาจาไม่มัวหมอง ใจผ่องแผ้วมีแสงแวววาว เหมือนสังและมุกดาปราศจากมลทินภายในและภายนอกท่านสะอาด สมบูรณ์ด้วยธรรมสะอาด สมณะของดิฉันก็เป็นเช่นนั้น โลกฟูขึ้นเพราะได้ลาภยศสรรเสริญสุข และแฟบลงเพราะเสียลาภยศถูกนินทาได้ทุกข์ แต่ท่านเป็นผู้เที่ยงตรงคงที่ ทั้งคราวมีลาภยศสรรเสริญสุข ทั้งคราวเสียลาภยศ ถูกนินทาได้ทุกข์ สมณะของดิฉันก็เป็นเช่นนั้น การเห็นสมณะเป็นมงคล การเห็นสมณบุคคลและเห็นสมณธรรมในตัวบุคคลนั้น ย่อมเป็นอุบายกระตุ้นใจให้สงบจากความชั่วทั้งปวง บ่มกิริยาวาจาใจ ให้เป็นกิริยาสงบ วาจาสงบใจสงบ กิเลสคลี่คลายออกจากใจเกิดเป็นใจใหม่ ใจบริสุทธิ์สะอาด นี่แหละ คือมงคลที่ได้รับในมงคลข้อนี้ ขอฝากบทกลอนธรรมะไทยนี้ให้ทุกท่านได้นำไปพิจารณาต่อไป ในวันนี้ดีหนาพระมาโปรด จงเลิกโกรธเลิกหงุดหงิดเลิกอิจฉา เลิกมักง่ายมาลายสิ้นเลิกนินทา เลิกพูดจาลามลวนไม่ชวนฟัง เลิกซุ่มซ่ามหยามเหยียดเลิกเกียจค้านเลิกเป็นพรานอวดโตคุยโอหังเลิกฟุ่มเฟือยเย้อหยิ่งเลิกชิงชัง เลิกเบียดบังลาดหลวงเลิกลวงกัน เลิกคิดชั่วมัวหมองเลิกปองร้าย เลิกอบายยมุขเป็นสุขสันต์ฝิ่นกัญชายาบ้าเลิกเมากันเลิกพนันเสียให้สิ้นอย่ายินดี ในท้ายที่สุดของการบรรยายธรรมนี้ขอความสุขความเจริญงอกงามในพระธรรมจงบังเกิดมีแต่ทุกท่านด้วยเดชพระพุทธรัตน์ตัดรากทุกข์ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกสมัย ได้เดชพระธรรมรัตน์กำจัดภัยขอให้มีเดชใหญ่ปราบภัยเวรด้วยเดชพระสังฆรัตน์กำจัดโรคไข้ขอให้ได้สั่งโศกโรคยุกเข็นด้วยเดชพระไตรรัตน์ตัดกรรมเวร ขอให้เด่นเรืองฤทธิ์เป็นนิจผ่านพ้นโควิดทุกท่านเทอญ